จะมีถึง7 ปีนะโอเหรียญเดียวที่ผมตามผมซื้อพระของพี่คนนี้นะ เขาเป็นนักสะสมเหรียญเมืองราชบุรีก่อน ผมซื้อพระเข้ามาในหลายร้าน เหรียญเนี้ยเป็นเหรียญที่ซื้อแล้วลงหนังสือแล้วมาทันหนังสือคัมภีร์พระเครื่องเมืองราช เหรียญเนี้ยผมมีโอกาสได้เจอเหรียญเนี้ยเพราะตอนนั้นเขาให้ผมถ่ายทำหนังสือ แล้วเป็นเหรียญที่ผมภาวนาเลยว่าผมต้องได้ซื้อเหรียญนี้ แล้วคุยกับเขาจนได้ซื้อเหรียญนี้ซึ่งนะตอนนั้นน่ะพี่อิดเองอ่ะขอซื้อเหรียญนี้ผมยังไม่ได้ขายเลย หายาก ยาก นี่ เหรียญพระปิดตารุ่นแรกหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว จบชัดเจนด้วย ยัน มิควรอยู่ในเลี่ยมพลาสติกควรจะอยู่ในเลี่ยมทองตลับทอง พ่อดิ่งวัดบางวัว นะจาดจงคงอีดิ่งดีจันเจริญ พ่อจาดพ่อจงพ่อคงพ่ออีพ่อดิ่งพ่อดีบุจันพ่อเจริญ ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะครับ ชนิดที่เรียกได้ว่ามีตังเหมือนกัน แต่มีรถเหมือนกันได้ไปซื้อของแบรนด์เนมเหมือนกันได้นะไปซื้อบ้านซื้อที่ดินเหมือนกันได้แต่จะมีพระปิดตาการที่เราอยู่ในวงการพระจะมีอะไรที่เนี่ย เหนือเขา นักสะสมคือต้องมีดีกว่าเขามีมากกว่าเขา องค์แรกในชีวิตของผมองค์แรกในรายการสันขวาน และก็น่าจะนะ เป็นองค์ที่สร้างความประทับใจในการเป็นองค์ดาราอยู่ในช่องสันขวานในค่ำคืนนี้ แต่พระปิดตาหลวงพ่อดิ่งรุ่นแรกปั๊มเนื้ออัปปาก้า ไม่ใช่ว่าจะหาได้ในนะปี2568นี้ ค่ำคืนนี้คาดหวังว่ามันแน่นอน
มาที่ 15,000 บาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้ว
คาดหวังว่ามันแน่นอนครับ
องค์แรกที่เคยเห็นปิดตาหลวงพ่อดิ่ง
แน่นอน นะต้องบอกว่านะนี่คือไฮไลท์ของค่ำคืนนี้ครับ
เคยเจอแต่ในหนังสือครับ
ผมบอกเลยนะหนังสือเล่มที่ลงปิดตาพ่อดิ่งพิมพ์เนี้ยถ้าเป็นเนื้ออัปปาก้านะ เผลอๆไม่มีลงอ่ะ จริง อ้าว นะ ต้องบอกว่า วัตถุมงคล นะครับของพระเกจิชื่อเลืองกระเดื่องนาม นะแห่งฉะเชิงเทรา พอดิ่งวัดบางวัว
มาที่ 20,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 22,000 บาทแล้ว
โหนี่พอเป็นปิดตาหลวงพ่อดิ่ง เนี่ยคนที่อยากรู้ว่าใครจะได้เป็นเจ้าของนี่ เยอะเลย
มาที่ 22,000 บาท นะครับราคาสุดท้ายครับ
แม่
โอ้โหพี่อ
อะไรนะ
ยู่ที่ 22,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 23,000 บาท
โอ้ไม่ได้เขียนราคาใส่มือด้วย
มาที่ 23,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับแบบนี้เป็นแสนยังไม่แพงครับอาจารย์มาที่ 23,000 บาทมาที่ 23,500 บาทครับราคาสุดท้าย
พระปิดตาหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว นี่แล้วถ้าเป็นปิดตารุ่นแรกปั๊มได้แพงเพราะเวลาเป็นพระเหรียญปั๊มอ่ะเขาเล่น ได้ชัดเจน
มาที่ 23,500 บาทมาที่ 24,000 บาทมาที่ 24,500 บาทครับราคาสุดท้ายเป็นยุคแรกๆของนั้นเลยครับ
เป็นหนึ่งรายการนะ อันนี้รุ่นแรกเป็นรายการที่ผมบอกว่า
โอ้โห
นะใครที่ได้องค์นี้ไปอ่ะผมต้องติดอยู่ในใจผมเลย
อยู่ที่ 24,500 บาทมาที่ 25,000 บาท มาที่ 25,300 บาท
แล้วไม่ได้เขียนราคาใส่มือด้วย
มาที่ 25,500 บาทครับ
เสียดายอ่ะ ไม่รู้จะเอาตังค์ไปทำอะไร
โอ้โหพระเป็นร้อยปีครับแบบนี้อยู่ที่ 25,500 บาท
ไม่รับพระโอนตังค์ให้ 3,000 ไม่รู้จะเอาตังค์ไปทำอะไรแต่หายากมาก
มา โอ้โห
นี่ครับไม่ได้เขียนราคาใส่มือด้วย
ในวงการพบไม่กี่องค์อยู่ที่ 25,800 บาท มาที่ 25,800 บาทราคาสุดท้ายปิด ไป แล้ว
นี่นะ ไม่ควรอยู่ในเลี่ยมพลาสติก ควรจะทำอะไรรู้ไหมแบงค์ เจียพลาสติกอ่ะให้เล็กลงแล้วเลี่ยมทองเถิด 20,000 กว่าบาทนี่ถูกกว่าพระ อะไรก็ไม่รู้ พระอะไรราคา 20,000 กว่าบาทบ้างอะพี่ แต่ถ้าเป็นปิดตาที่หายากๆของวงการ นะ โอ้ยแต่ก็ไปอยู่ที่พี่นัทใช่ไหม
ปิดไปที่พี่ณัฐวุฒินะครับ 25,800 บาทถ้วน
พี่นัท นี่เป็นอีกหนึ่งรายการอะถ้าบอกว่าใครได้เหรียญปิดตาพ่อดิ่ง รุ่นแรกไปนะก็จะต้องนะฮะ ทำไมถึงต้องนึกถึงคนที่ครอบครององค์นี้รู้ไหมเพราะองค์ที่สองที่สามมันไม่มีแล้ว ครับ เอาพระบางก่อนพระบางเจอน้อยกว่าพระคง แล้วก็มีอีกพิมพ์หนึ่งที่เขาเรียกว่าพระคงทรงพระบาง นะฮะ อ่ะมา พระกรุแบบจุใจจุใจกันไป3รายการสุดท้าย
3รายการสุดท้ายครับพี่ มาแล้วครับเปิดแรก 5,000 บาทเวลาเดินแล้ว
ซึ้งใจไหมพี่โอคุณเชิญวิทยากรบรรยาย
วันนี้หน้าพระของอาจารย์ประทับใจครับ
ขอบคุณครับไม่ทราบว่าใครนะก็ขอบคุณมากๆครับประทับใจในวันนี้
มาที่ 5,000 บาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้ว
นี่ฮะ พอเวลาพระในตำนานน่ะเราได้ยินแต่เราไม่ค่อยได้เห็น เวลามีให้เห็น จึงเหมาะแก่การที่จะส่อง ที่จะทัศนา
มาที่ 5,000 บาทมาที่ 6,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
ก็ยังมีเม็ดแร่ให้ประทับใจกันก็เหมาะที่จะทัศนา
พระคงพระบางพระคงทรงพระบางพระรอดหลวงลักษณะจะคล้ายๆกันครับพี่โอคุณ
ใช่ครับแล้วแท้ๆนี่ไม่มีแล้ว อ้าวพระสกุลลำพูน นะฮะพระสกุลลำพูน นี่ นะฮะพระสกุลลำพูน ที่ต้องบอกว่าเนี่ยเป็น ยอดนิยมและหนึ่งในนั้นคือพระรอดที่เป็นเบญจภาคีที่องค์หลายหลายล้านของวงการพระ นะฮะเครื่องแดนสยามของเราตอนนี้ไปที่เท่าไหร่แล้วนะ
มาที่ 6,000 บาทมาที่ 10,000 บาทมาที่ 13,000 บาทครับราคาสุดท้าย
จะเห็นลาดินนวลขึ้นชัดเจนและดอกมะขาม
ใช่แร่ดอกมะขามเป็นแบบนี้อยู่ในพระ
มาที่ 13,000 บาทมาที่ 16,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ อยู่ที่ 16,000 บาทครับ พระ
10,000 กว่าบาทกับ
ยอดนิยม
เอาละไป
ให้สังเกตที่แร่ดอกมะขามกับลาดินใช่ไหมครับพี่โอคุณโอคุณ
ใช่แล้ว
อยู่ที่ 16,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
ธรรมชาติลาดินถ้าเกิด
เอาว่าเนี่ยนะ
เอาสีธรรมชาติใส่
จะรู้ว่าพระแท้ๆเป็นยังไง องค์นี้ก็ไม่ได้เขียนราคาใส่มืออีกเช่นเคยหายากมากๆครับถ้าเป็นพระบาง นะครับหายากมากๆถ้าเป็นพระบาง เราเจอพระคงเป็นนะ100 องค์ยังไม่เจอพระบางองค์หนึ่งเลยครับ จึงทำให้ พระบางนะ แพง นี่นะจึงทำให้พระบางแพง แต่ราคาที่ใส่อยู่นี้อันนี้ประกันแท้ตลอดชีวิตเก๋เพิ่มให้30,000
อยู่ มาที่ 16,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 16,000 บาทมาที่ 17,000 บาทมาที่ 18,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ไม่ได้เขียนราคาใส่มือหมื่นฝ่าบาทเต่าสุขใจเนื้อนวะยังแพงกว่านี้
โอ้โห อยู่ที่ 18,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้เห็นราคาแล้วจะเป็นลม
พระบางมีขึ้นที่กุดอนแก้วและกุคูขาวพี่โอคุณ
สุดยอดครับ
อยู่ที่ 18,000 บาทมาที่ 18,500 บาทมาที่ 18,500 บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 18,500 บาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่ 18,500 บาทมาที่ 19,000 บาทครับราคาสุดท้ายโอ้โห อยู่ที่ 19,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ พระคงอยู่ที่ 19,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ใจละเหี้ย ใจละเหี้ยจริงๆ
โอ้โห
ต้องบอกว่านะพระกุที่ดูง่ายๆก็จะง่ายไม่เคยเจอตัวจริงครับไม่เคยเจอตัวจริงกันแล้ว
มาที่ 19,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ปากกาหายใช้ยาดมแทน
โอ้โห มาที่ 19,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
ถ้าหมื่นกว่าบาทกับพระบางลำพูน ไม่น่าหยิบขึ้นมา นอนไม่หลับด้วยรายการนี้ไปซะแล้วผมโอ๊ตบางแม นะนอนไม่หลับด้วยรายการนี้ไปซะแล้วครับโอ๊ตบางแมฮะ พระบางลำพูนหมื่นกว่าบาท ดมยาดมแป๊บ ไม่รับพระโอนให้ 3,000 ใครได้ไปไม่รู้ให้ค่าไปเติมเน็ต พี่จ๋า
ปิดไปที่พี่ โอ้โห
พี่จ๋าไม่รับพระโอนให้ 3,000 พี่จ๋า
พี่สลันนะครับ 19,000 บาทท้วนพี่ไม่ตีมา 20,000 ไม่ทันเจอพ่อคงจะฝันหลายไหมครับอาจารย์พี่ณัฐวุฒิ
เอามา ผมรับยัวให้มา ส่งไปเลี่ยมทองดีฟ่า
ขอบคุณมากครับอาจารย์
ครับกัดฟันเล็กน้อย
พ่อคงน่าจะไหลแตกเลยแหละครับโอ้โห อยากดูเหมือนกันครับอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่หลวงพ่อคง
ตีค่าไม่ได้ผมบอก
ประเมินค่าไม่ได้ ผมเขียนราคาใส่มือ อยากจะเห็นใช่ไหมครั้งแรกในประเทศไทยใช่ไหม
อ๋อ อาจารย์โอ๊ตไม่เคยประมูลเลยพ่อคง
โอ้นี่ผมบอกให้นะใครที่คิดว่ามีพระอะไรที่หายากที่สุดใครคิดว่ามีพระที่ที่สุดของจังหวัดราชบุรี ไม่พูดอะไรเยอะ นี่
เจอแล้วผู้เทียนนี่ผมบอกเลย
โอ้ไม่ต้องพูดครับปู่เทียนยังมีเนื้อเงินเนื้อทองคำเนื้อทองแดง อันนี้เหรียญเดียวที่พิสูจน์ในวงการมามากกว่า นะ50 ปีของวงการก่อตั้งขึ้นมา เอาง่ายๆว่า
เหรียญเดียวในวงการครับ สร้างพร้อมเหรียญปั๊ม2462ไหมครับพี่ณัฐวุฒิ
ถูกต้องครับ องค์เดียวในหนังสือคัมภีร์เมืองราชองค์เดียวในประเทศองค์เดียวในวงการองค์ที่ออกรายการทุกรายการแล้วผมคิดว่า ในคืนนี้ นะฮะ ช็อกชัดโชว์แน่นอน
พระเปลี่ยนบุญแน่ๆโอ้โห
อย่าเพิ่งคิดอย่างนั้น
มาแล้วครับเปิดแรก 30,000 บาทเวลาเดินแล้ว
พอห้องช่องลมเหรียญละ400,000นะ ก็ยังมีตังค์ยังหาได้ นะ นี่จะเป็นปู่เทียนวัดป่าไก่เหรียญละล้าน
เจอ สองสามเหรียญ
ก็ยังหาได้
เจอเหรียญเดียว
มาที่ 100,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 100,000 บาทแล้ว
โอ้ 100,000เลยนะ100,000ก็เงินเยอะนะ
อยู่ที่ 100,000 บาทครับ มีเงินเป็น10 ล้านก็หาไม่ได้ครับของแบบนี้
ต้องบอกว่าการที่จะ เป็น สุดยอดของนะ
ครับผม
นราชบุรี
มาที่ 100,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 120,000 บาทครับ มาที่ 120,000 บาทครับราคาสุดท้าย
พี่มีนสู้แล้วพี่มีน
พี่มีนมาที่ 200,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ อยู่ที่ 200,000 บาทครับที่พี่มีนครับราคาสุดท้าย โอ้โห เห็นแล้วใจสั่นเลยครับใครจะได้ครอบครองเป็นตำนานได้เลย อยู่ที่ 200,000 บาทมาที่220,000มาที่ 200,000
โอ้200,000นี่เงินเยอะนะ
โอ้โห
คุณซื้อพอห้องเหรียญละ400,000นะ400,000 500,000คุณนะหาพระเครื่องอะไรในประเทศไทยนะครับต้องบอกว่า นอกจากเป็นดาราในรายการสันขวานก็ยังเป็นดาราที่อยู่ในรายการทุกรายการที่เขาได้เชิญโอ๊ตบางแพไปอยู่ในรายการ
รายการนี้เหมือนพี่อนิจังว่าเชียร์ตังตังอยู่ครบไหมครับพี่ณัฐวุฒิ
เชียร์ตังจังอยู่ครบพี่อนิจังอยู่ไหน
มาที่ 210,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ อยู่ที่ 210,000 บาทครับราคาสุดท้ายอันดับหนึ่งตลอดกาลหนึ่งเดียวในวงการครับอยู่ที่ 210,000 บาทมาที่ 220,000 บาทมาที่ 220,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 220,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ว่าเหรียญปั๊มก็หายากนะนี่หายากก็เหรียญปั๊ม10 20เท่าอ่ะ
โอ้โห มาที่ 220,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 230,000 บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้ 230,000เลยเหรอ
โอ้โห มาที่ 230,000 บาทครับหนึ่งเดียวในวงการ อยู่ที่ 230,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับโอ้โห อาจารย์มือสั่นทำไมครับ <laughs> ในมือโอ้โหอยู่ที่ 230,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ 250,000 บาทที่พี่มีนครับราคาสุดท้ายพี่ปูมา 200,000 333ไม่ทันอยู่ที่พี่มีน 250,000ครับ มาที่ 250,000ที่พี่มีนครับ
จีบผมมาน่าจะ3 ปี
โอ้โห
จีบผมมาน่าจะ3 ปี
มาที่ 250,000 บาทมาที่ 251,000 บาทมาที่ 253,000 บาทที่พี่ณัฐวุฒิครับราคาสุดท้าย ปิดไปที่พี่ณัฐวุฒินะ
<laughs>
โน้ต
ครับ 253,000 บาท
ยกตำแหน่งให้พี่นัทวุฒิไปเลยครับ
โอ้โห
นี่ถ้าหันกล้องมาเจอผมนี่ พี่มีนยังใส่260,000พี่จุไทยก็ยังต้องมานะฮะ
ใช่
ข้างหลังรอยเหมือนรอยจานเลยนะที่เป็นเส้น
หยุดยนต์นะพี่
<laughs>
เดี๋ยวนี้ติดตัวตลอดรายการไหนก็เอาไปตลอด
นักกีฬา ขอเวลาจิบน้ำ สวัสดีพี่มีนพี่จุไทยประธานแชร์
ผม บอกเลยว่าถ้าเกิดจะเปิดเทศกาลพระเดียวเก้าอ่ะ เชิญพี่นัทมาคนเดียวนุชมีครบเลย
เอาง่ายๆนะว่าผมบอกเลยนะแม้กระทั่งพี่อิฐอะ ที่มีเหรียญราชบุรีเยอะที่สุดนะ
ยังไม่มีเหรียญนี้
ก็ขอซื้อเหรียญนี้ผมเมื่อ หลายปีที่แล้ว ถ้าพี่นัทได้เหรียญนี้ไป อยู่ในซอยสีลม ขอ น้ำองุ่น โหลหนึ่งได้ไหม
ขอน้ำองุ่นโลนึงได้ไหมครับโอ้โห
แล้วต้องบอกเลยว่ารายการนี้นะ มันเป็นรายการที่พิสูจน์หัวจิตหัวใจผมพูดแบบผมไม่ได้มองพระเลยผมมองลงที่พระไม่ได้พี่นัทใส่มาเท่าไหร่
253,000ครับ
นะ
มาเห็น300,000
มีคนใส่300,000ด้วย ใครผมไม่ได้มองหน้าจอ
พี่พัทราวี
ฮะ
พี่พัทราวี
พี่พัทราวี
พี่พัทวีใช่ไหมพี่พัทวี
พี่พัทวีลูกค้าเก่าหรือใหม่ก่อน
ได้สิครับพี่ณัฐวุฒิ
แต่รายการนี้ผมต้องขออนุญาตนะถ้าผมจะให้อ่ะต้องให้ไว้ที่พี่นัท เงินไม่ได้สำคัญเลย ผมบอกให้ พี่พัทวีลูกค้าเก่าหรือใหม่ผมไม่รู้ นะพี่นัท เหรียญเดียวในวงการ พี่นัท จริงๆนะรายการเนี้ยผมจะบอกว่าพี่นัทไม่ต้องโอน 250,000 3อะไร เหรียญเนี้ยผมซื้อมาน่าจะมีถึง7 ปีนะโอ
ครับ
เหรียญเดียวที่ผมตามผมซื้อพระของพี่คนนี้นะ เขาเป็นนักสะสมเหรียญเมืองราชบุรีก่อน ผมซื้อพระเข้ามาในหลายร้าน เหรียญเนี้ยเป็นเหรียญที่ซื้อแล้วลงหนังสือแล้วมาทันหนังสือคัมภีร์พระเครื่องเมืองราช เหรียญเนี้ยผมมีโอกาสได้เจอเหรียญเนี้ยเพราะตอนนั้นเขาให้ผมถ่ายทำหนังสือ แล้วเป็นเหรียญที่ผมภาวนาเลยว่าผมต้องได้ซื้อเหรียญนี้ แล้วคุยกับเขาจนได้ซื้อเหรียญนี้ซึ่งนะตอนนั้นน่ะพี่อิดเองอ่ะขอซื้อเหรียญนี้ผมยังไม่ได้ขายเลย พี่นัท โอ้โห พี่นัทไม่ต้องโอนมา250,000 3มาโอน250,000พอเลขสวยๆไหม
เหรียญเดียวในโลกครับ
เหรียญเดียวในโลก แล้วเหรียญเนี้ยนะเป็นเหรียญที่ผมบอกได้เลยว่า250,000เนี่ย นะ ผมบอกเลยว่าเมื่อไหร่ที่จะกลับมาอยู่ที่ผมอะ ผมเพิ่มให้ด้วย ไม่หรอกผมรู้พี่นัทนักสะสมจริงๆถ้าจัดนิทรรศการเนี่ยแบบที่สุดแล้ววันนี้เหรียญนี้ลงคลิป ลงคลิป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 ทุกช่องทาง นะฮะ ซอยสีลมนี่เป็นแลนด์มาร์คใหม่ที่ทุกคนต้องคิดถึงพระ
แล้วมีไปอยู่มาเลย
ราชบุรี
ขอบพระคุณมากครับผมศึกษาเพราะอาจารย์
ดูง่ายนะเห็นเนี่ย
จากหนังสือพระเครื่องเมืองราชครับพี่ณัฐวุฒิ
เหรียญเดียวในที่ออกทุกรายการและเหรียญเดียวในประเทศ นะฮะ เหรียญหายากเหล่านี้สร้างคนธรรมดาอย่างผมอะ ให้คนรู้จัก นะครับ คนธรรมดาอย่างผมเกิดมาแล้วมีคนรู้จักมีคนจดจำ เพราะพระเครื่องที่ คนมีตัง มากกว่าผมมีพระเหมือนผมไม่ได้แล้วถ้าวันนี้ พระเครื่องที่ผมได้สะสมมา ได้อยู่กับ นะคนที่เห็นคุณค่าแล้วก็เป็นโมเมนต์ด้วยนะผมเชื่อว่าในเพจสันขวานนะ ถ้าเอ่ยถึงพระราชบุรีตอนนี้ทุกคนต้องนึกถึงพี่ณัฐวุฒิ แล้วเหรียญนี้จะเป็นเหรียญหนึ่งเลยที่ไม่มีใคร นะ เขาเรียกว่าไม่มีใครที่จะ สู้แข่งนะหรือว่า มีได้ เหมาะสมด้วยประการและทั้งปวง
เหมาะกับพี่นัทละ
นะครับ ขออาราธนานะ คุณหลวงพ่อคงวัดสัทธาราช นะ พระเถวาจารย์นะผู้เรืองพระเวท สามารถนะรักษาพระชายาของกรมหลวงชุมพร ซึ่งกรมหลวงชุมพรเนี่ยท่านเป็นหมออยู่แล้วนะ แต่พระชายาของท่านเนี่ยนะประชวรมิสามารถมียาชนิดใดรักษาได้ หลวงพ่อคงวัดสัทธาราชรักษาโดยให้ไปแช่ในบ่อน้ำมนต์ นะ จนสามารถรักษาพระชายาของกรมหลวงชุมพร ให้หายจากอาการประชวรนั้นได้ อย่างอัศจรรย์ กรมหลวงชุมพรจึงได้ทำธรรมาสน์ ถวายให้กับหลวงพ่อคงวัดสัทธาราช ธรรมาสนั้นยังคงอยู่เป็นสมบัติอันล้ำค่าของวัดสัทธาราช อำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรี ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเหรียญหลวงพ่อคงจึงมูลค่าสูง เหรียญปั๊มที่มูลค่าสูงก็ยังไม่เท่ากับเหรียญหล่อที่พบเห็นอยู่เหรียญเดียวในวงการณตอนนี้ ถ้าผมไม่ตัดสินใจจะให้ผมจะไม่พูดไม่เล่าอะไรเหล่านี้เลยเพราะถ้าพูดถ้าเล่าผมเชื่อว่าทุกคนอยากได้แต่วันนี้เมื่อไปอยู่ที่แม่ทูแล้วผมจึงพูดให้ทุกคนได้รับรู้ว่า เนี่ย หลวงพ่อคงวัดสัทธาราชอำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรี นะ เผลอๆผมบอกนะเหรียญเนี้ยทัน นะเผลอๆเหรียญนี้ทันชีวิตท่าน นะวันนี้ต้องกล่าวคำว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์แฟนเพจ ทุกท่าน